LOFT4U สวัสดีครับคลิปนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ ผลิตภัณฑ์ใหม่ของร้านเลยนะครับ ก็คือโซฟาม้าโยกนะครับ นั่งโยกได้นะครับแบบนี้นะ ส่วนรายละเอียดยังไงเดี๋ยวมาชม แบบใกล้ชิดกันเลยนะครับจุดแรกเลยนะครับ มันเป็นโซฟาปกตินะครับ แต่ว่าเราทำขาแบบโค้งนี่นะครับ โค้งเพื่อให้โยกแล้ว กล้องแพนเข้ามานะครับ ทีนี้ ไม่ต้องกลัวหงายหลังนะครับ เพราะว่าเรามีจุด safe อยู่นี่นะครับ จุด safe กันหงายนะครับ นี่นะ โยกได้ตาม ปกติเลยนะครับ เนื่องจากโซฟาม้าโยกนี้มันเหมาะกับการ ตั้งไว้กลางแจ้งนะครับ อาจจะโดนแดดโดนฝน ทีนี้เราก็เลยกล้องแพนเข้ามาดูครับ เราก็เลยทำจุดระบายน้ำตรงนี้นะครับ เวลาฝนตกมาน้ำมันจะไม่ขังนะครับ มันก็จะระบายออกหมด เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องจะเป็นสนิมเป็นอะไรนะครับ พอระบายน้ำออกหมดโดนแดดมันก็แห้งไปเองนะครับ ไม่ต้อง กังวลเรื่องการทำความสะอาดอะไรมากมายนี่ก็หากลูกค้าท่านใดสนใจในงานของทางร้านนะครับสไตล์การออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามใน ช่องทางเพจของโรงงานโดยตรงนะครับ หรือช่อง YouTube นะครับ ส่วนวันนี้ต้องลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
กล้องหน่อยบ๊ายบายกล้อง